สบายดีสวัสดีเด้อสบายดีสวัสดีเบิร์ดทุกผู้ทุกคนสบายดีเบิร์ดหมู่สบายดีชาวไร่สบายดี สบายดีสบายดี โอ้ยพี่น้องเอ้ยเป็นน้ำ คนขี้ไล่ท่ายปีหูเล่โกยาใหญ่นี่บ่เนาะ สบายดีน้ำไผ่ไผ่กระบ่สบายดีน้ำน้องลูกปลากระบ่สบายดีสาวไร่กระบ่สบายดี เฮ้ยสิแหละ เปลี่ยนไปหลายพี่น้องเอ้ยทุกมือนี่ ก็ยาเพิ่นเนาะเพิ่นบ่สบายดีก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้ให้ได้เครียดก็บ่ได้เว้าได้ว่าเพิ่นดอกเฮ็ดจังได๋ซะ ในเมื่อเพิ่นบ่สบายดีเฮาก็บ่สบายดี พี่น้องเอ้ย สบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ที่เคารพและฮักแพงเบิดสุขุสุคนเนาะ ทักทายสบายดี พ่อๆกันมื้อนี้กับบ่าวกำไพก็อยู่ที่บ้านน้องลูกปลาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่าวกำไพก็มื้อวานนี้เนาะ ไปถ่ายทางในเมืองพี่น้องเอ้ย มาหาลูกปลาก็มามื้อ เว้นมื้อพี่น้องเนาะคือว่ามามื้อนี้มื้ออื่นบ่ได้มาจังซี่เนาะ เพราะว่ามาทุกมื้อหลายเดียว FC สิว่าให้ ทักทายสบายดีเด้อ FC ทางใกล้ทางไกลเนาะ บ่ว่าสิ อยู่ภายในหรือว่าต่างประเทศเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวคำไพบ่าวลาวคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเนาะ มื้อนี้กับบ่าวคำไพก็สิได้เข้าไปหาทางลูกป่าเพิ่นแล้วก็ทางพ่อตู้สร้างเพิ่นก่อนพี่น้องเอ๋ยเนาะว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดหยังอยู่ว่าซั่น ตอนนี้ก็ดีเดินทางมาฮอดจอดถึงเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก่อนจะเข้าไปหาทางพ่อตู้ สร้าง แล้วก็กับน้องลูกป่าก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางบ่าวกำไพได้ทำคลิปใหม่ๆเพื่อเผยแพร่ให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ชมต่อไปในเด้อว่าซั่นเนาะถ้าหากว่าบ่าวกำไพเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง นำ FC หลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมอะไรพี่น้องเอ๋ยเนาะไปบ่ต้องเอาหลายเนาะก็เข้าไปทักทายสบายดีทางลูกปลาอะไรกับทางพ่อตู้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ๋ย ฟ้าพี่น้องหลอดไฟใต้เรียบร้อยแจ้งจางปางบาดนี้ ซ้ำสิ ชาร์จแบตบาดนี้พี่น้องเอ้ยโทรศัพท์ <laughs> โอ้ทุกพี่น้องบ่ได้มามื้อหนึง ทางสร้างเพิ่นเดินสายไฟแล้วเรียบร้อยไตไฟแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ หลอดไฟพี่น้อง บาดนี้ โอ้ยเฮ็ดหยังเด้นี่ อ้าวเฮ็ดหยังบาดนี้
ปูดนี่ออกนี่ มันเป็นปูดโพด
โอ้ ไปจุดโพดเฮ็ดให้มันงาม
เจ้า
สิทาสีบ่บัดนี้ฮะ
แม่นเลย
โอ้สบายดีเด้อจ้ะเด้อ
เจ้าสวัสดี
อุ้ยเนาะบ่ได้มามื้อหนึง
แมน
เดินไฟแล้วเรียบร้อยบัดนี้
เรียบร้อย เห็นครบจะนำเข้าบ้านเรียบร้อย
เนาะไว้ดีนี่ฮะ
โอ้ยจวดจ้ะ
จวดจ้าดบานนี้ มีไฟฟ้าใส่เครื่องมือ เครื่องไฟฟ้าใส่มาซอยพี่น้องเอ้ยบานนี้
แม่น
เฮ้ยเนาะ ไว้ดีนี่ฮะ
โอ้มาฮอดแล้วเบา
โดยหากมาฮอดตู้
เอา
โดยสบายดีตู้โดย
สบายดี
โอ้ลูกบอลมามือหนึ่ง
เออ
ไฟฟ้าเรียบร้อยบาดนี้
แม่น จวดแล้วได้บ้านนี่
เสาขึ้นครัวกำลังเริ่มสิจับเหลี่ยม เรื่องจิตจะ
เฮ็ดเอาเงินมาตูนก่อนเด้อ
โดย
มาตูนว่าคันบ่ได้เสาบ่ให้ได้ว่ะ
เอารถ เอาที่เฮ็ดตัวเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานรถ
จ้าจ้า แม่นแล้วประตูเลยบ่แล้วประตูก็บ่เอาแล้วอ่ะ
โอ้เนาะเพราะว่ายังบ่ได้แล้วมื้อนั้นก็
งานทำมันค้าง ยังบ่แล้ว
บ่ได้เฮ็ดเนาะตู้ค่าดึงสายไฟช่วยเพิ่นเนาะ
แม่น เจ้า มันแล้วคนทัวร์พุ่นแล้ว
โดย
เพิ่นก็ยังให้อยู่ดอกบ่ตูนก็ยาแล้วว่ะลูกเอ้ยว่ะ
เรียกเรื่องงานสิก่อนเนาะ
แล้วพุ่นแล้วเป็นเช็ดที่งานหักกันพุ่นแล้ว เดี๋ยวเพิ่นก็ยังให้ดอกยาแล้วก็เอาว่ะ งานเฮาบ่แล้วเด้ ตัวนี้ติดหนี้นี่ไปตากข้าน
โดยบัดนี้มื้อใดจะได้ทาสีบัดนี้
อันตอนบ่ายลูก
ตอนบ่าย
สีห้องพื้นตอนบ่าย
โดย
ติดตัวนี้ไว้ก่อนให้มันแล้วหมดซะ
คือว่าแต่งเสาก่อนเนาะ
แม่น
คือว่าหาเสาะหาอัน
มันแล้ว
ปูนติดบอลแต่มันบ่เที่ยงมันพามัน
เออ แม่นแล้ว
มอน
ปล่อยสูงกว่าหมู่เลย
เนาะ เอารถ
สูงกว่าหมู่เลย
มาทางนี้บัดนี้เนาะทางนี้ก็ยังบ่ได้ เสาะขี้ปูนเนาะพี่น้องเลย
เราไปนี่แหละ เกี่ยวคุดพานะ
เนาะ ตัวใต้ไฟแจ้งจางปางบัด เรียบร้อย
เอาว่าชุกไว้เพิ่นมันบ่มามัน
เพิ่นมาก่อนลูกได้
โอ้
เพิ่นมาก่อนยันเพิ่นไปข้างอยู่หม่องอื่นเห็นเพิ่นออกมาก่อนนะ
เออ
คันเพิ่นบ่แวหันแว มาฮอดอยู่ยันไปมีเวียกมี
แม่ เออ
ทางอื่นนำบ่จัก
นี่แหละ
แม่เขาห้านปูนบ่
เออย่านอยู่เด้อ
บ่ฮู้นำเพิ่น
ปูนกะโหลแล้วของเราว่าติดต่อกะโหลปูนมา
โอ้ยันแม่นอยู่ซะ
ยันแม่เขาแล้ว
ยันแม่นอยู่ เพราะว่าเห็นเพิ่นออกมาก่อนหั่นนะ บ่ได้โทรหาเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้โทรหาจักว่าเพิ่นมาฮอดแล้วสิดอก
อันนี้พอได้เพิ่นปรับปรุงสีให้ แต่รถบ่าวมาฮอดแหละ พอได้เบิ่งแนวประสมมัน
โดย
เขาผสมทาสีคือหลังมันได้ทาง โอ้ยเปิดใส่น้ำลายทาแล้วประเด็นนึงก็อยู่
สีห้องพื้นนี่ บ่แม่นเพิ่นผสมมาแล้วบ่พอ
บ่อัน ผสมมาแล้วแล้วของเพิ่น
สีห้องพื้นนี่มีแต่เปิดออกมาได้ก็มีแต่
เออ มาเรียบร้อยแล้วของเพิ่น
ขลุ่นให้มันแตกได้ก็
เออ
ทาดูแล้วตัวนั้นน่ะ
สีตัวนั้นแล้วของผสมมาเอง
พวกสีอัน
สีทนได้
เขียวอ่อนสีอันนั้นบ่
สีทนได้ดิ
โดย
ว่าสีทนได้เลยยาว
สีทนได้ใส่ทนดีต้อง
แม่
เพิ่นก็มีข้อแนะนำมีเครื่องมือมีอันนั้นแนะนำอยู่แล้วว่า
โอ้มีกับบ่แจ้งสีรุ่นนี่ลูก
มีคู่มือน่ะ
สุมคอยก็ยังงงอยู่กับบ่าวชุกฮะ แต่มันให้ใส่อัน20 หา 30% หนึ่งน้ำ
นาวอันว่าน้ำนะบ่
น้ำผสมเด้ มันบ่บอกว่าสีเท่านั้นลิตรน้ำเท่านั้นลิตรคือสีรุ่นก่อนมันบ่บอก
โอ้
โอ้ตัวว่า
บัดนี้ ทางตัวน้อยหันเฮาก็คิด ไล่เป็นว่า
ตัวน้อยแล้วมัน
สี่ส่วนสี่ส่วนจังซี่
เออ
หรือว่าสามส่วนต่อน้ำนี่ส่วนหนึ่ง
เออนั่นแหละเอาแนวนั้น
นะลักษณะนี้ ถ้าว่าเขาสิบ่ให้ใส่เสมอกัน
แม่นแล้ว
ต้องให้น้ำมันหน่อยรุดอยู่แล้วเพราะว่าพอบ่ให้มันเหนียวซื่อๆนะพ่อ
มันเหนียว พอมันลื่นเล็กหน่อย
แม่นเพราะว่าเฮา เวลาเฮาทาอะไรมันมอนดิดๆๆขึ้นตามลูกกิ้งอะนะ
มันมอนเด้
ถ้าเฮาผสมน้ำหลายนี่มันสิ
โอ้ยจางหมด
จางแล้วบัดนี้เป็นสิบ่เป็นสีคือแบบในกระถางแล้วบัดมันสิจืดสิจืดแล้วบัดนี้นะ
คันว่าได้
เพราะว่ามันก็มีคู่มือแนะนำอยู่ดอก
แม่น คันว่าได้คันให้ใส่พดน้ำมันบ่าวเว้ย
น้ำมันรถจักรเอานี่บ่
น้ำมันรถไถมัน
รถจักรเหรอวะ
รถไถเขาก็ใส่ได้แต่คือหมอน่ะรถไถมันใส่บ่หลาย
มันบ่นั่นนะ
กัน บ่ให้มันแห้ง มันชุ่มได้
มันชุ่มอยู่ห่างแต่ว่ามันสิกินมันเฮิงได้น้ำมันรถไถ
เท่านั้นแหละมันถึง
ถ้าว่าได้เนี่ย น้ำมันทินเนอร์เนาะ
น้ำมันเทนเนอร์พวก
เวลาเฮายาก็ล้างปอกล้างแปรงไว้
แม่น
นะ
แต่หมอนั่น
น้ำมันรถจักรได้สิใครกลัวน้ำมันรถไถเฮาว่ะ
น้ำมันรถไถมันจะคิ้วหึง
แม่นเพราะว่ากินมันบ่แห้ง
เฮือนหมอน่ะ ชุ่มนี้ ฮะมันก็จะเคยได้เดี๋ยวมันถึงเติบเลย ต่อมาคิ้วเฮาเท่านั้นแหละ
น้องๆเพิ่นไปทางใดมื้อนี้คือสมอยแท้
อยู่พุ่นไหนลูก อยู่นอกพุ่นได้
โดยฉันลูกไป
เจ้าเจ้าเจ้า
รอเบิ่งน้องๆเพิ่นก็เด้อ
เจ้า
โดย พี่น้อง ทางพ่อใหญ่เพิ่นว่าสียังบ่ได้อันนั้นสีขาวสีของพื้นนี่คือสีเพิ่นผสมมาแล้วติเนาะบ่าวของไผทาในเฮือนคือว่า มาแล้วก็ออกมาก็ลงรุ่นชะโลดสีพวกนี้ ก็ต้องมีคู่มือเพิ่นก็ สิเขียนบอกอยู่ดอกเนาะแต่ว่าบ่าวกับไผบ่ได้อ่านเบิ่งพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิอ่านเบิ่งแล้วก็สิ บอกทางประตูเพิ่น อ่านเบิ่งว่า วิธีใช้ เนาะ นั่นนั่นนั่นนะ เพราะว่าเพิ่นก็เขียนบอก ทุก ถังอยู่ในกระถางนี่มีคู่มือวิธีใช้แล้วก็ วิธีอัน ผสม วิธีเฮ็ด บ่ให้ ถูกฝนถูกหยังบ่อยมันให้มันลอกมันร่อนออกง่ายนะมันก็มีเพิ่นก็เขียนบอกไว้เบิดพี่น้องเอ้ยเนาะมันก็อยู่ที่เฮา นำใช้ อยู่ที่เฮาสิเฮ็ดตาม คู่มือเพิ่นแนะนำหรือว่าจังใดก็อยู่ที่ผู้ใช้พี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่าเฮ็ดตามสูตรตามคำแนะนำหรือว่าคู่มือของเพิ่นนี่ ก็สิบ่ผิดสูตรหั้นนะมันก็สิอยู่ได้หึง อยู่ได้ทน เรื่องคุณภาพของสีนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮอดพี่น้องเอ้ยมามื้อนี้ ถัดมาทางนี้บ่มีไผ ไปรีบเบิด
ก็ไปง่ายว่าผม
มาฮอดบ้านลูกป่าไปที่เฮียบห้อยพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ เดินทางมามื้อนี้กับคนเดียวพี่น้อง <laughs> เฮ้ยฮอด มาพอ ลูกป่า ไปใหญ่งัวแล้วพี่น้องเอ้ย จักไปใหญ่งัวจักไปทางใดไปใหญ่งัวบ่ย่างมานี่เนาะ มาหาอยู่โฮมไม้ผมตอกก่อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้แดดฮ้อน ฮ้อนเอาแท้เอาว่า มีแต่ผู้นี้แหละมาต้อนรับนี่ มายามใดนี่ ว่าแต่เห็นรถบ่าวกับไพ่มานี่มาต้อนรับรถพี่น้องจอดจึกนี่ฮอดปั๊บรถผู้นี้ฮะ นี่พี่น้อง ต้อนรับขนาดได้ตัวนี้มาพี่มาพี่มาพี่ มาพี่ไว้ น้องดูป่าจากไปทางใดพี่น้องเอ้ยบ่เห็น แต่ผู้นี้แหละ <coughs> ฮอน ฮอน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  แล้ว ใช้ลูกป่าเด้ ผู้นี้นี่ ขันอยู่เพื่อนนี่ บ่าวกับไพ่มาฮอดปิดปึกมาต้อนรับปั๊บรถผู้นี้ ใช้ลูกป่านะ ลูกป่าอยู่บ่ อยู่บ่ลูกป่านะเหรอ เออสบายดี FC บ่เนี่ย สบายดี FC นะไว้ สบายดี FC นะไว้ โอ้ลูกป่าไปยังไงงัว หืม บอกเลขนะจ๊ะ บอกเลขในแห่งบ่มีเงินนี่ไว้ไอ้
จับมันไม่บอกคำพายมันต่อคือได้ ขอให้ย่าน
เจ้าสิย่านไปช้าง นกตัวน้อยๆหนึงบ่ได้ใหญ่สำงัวครับ มาต้อนรับข่อยได้นี่ฮะเอา ไปแล้ว เอาพี่มาทางอ้ายพี่แล่นมาทางอ้ายพี่ มาทางอ้ายพี่สิจับไปให้ ลูกป่าปบมันนุกพี่น้องเอ้ยพี่เข้ามาทางอ้ายพี่ เอา แก้วมาแม่ไว้พี่มาใกล้คอยพี่จับไปให้ไว้หยุด มาพี่เจ้าน่ะเฮ้อ มาพี่จะดื้อได้เจ้านี่ เจ้าเป็นยังคือบ่ถือกับลูกป่าเถอะ ไปแล้วพี่น้องผู้ โอ้ย พูดผู้ ปุ๊บ นุก ย่านกูฮอดนั่น แนวอื่น โอ้ยเนาะ แล่นนำลูกป่าพี่น้องเอ้ยนุก เป็นยังคือว่าบ่ถือกันแท้ บ่ถือกันแท้ๆได้กับลูกป่านี่ ปัดข่อย เจ้าเป็นยังคือบ่ถือกับลูกป่าแท้เหรอ ข่อยเลยว่าสิสบายดีลูกป่ายังบ่ได้สบายดีเจ้าไปไล่เลย บ่ได้เจ้านี่ FC เพิ่นให้รถแท้ๆแบบนี้ฮะ จะได้คือบ่ถือกันแท้เหรอ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ น้องลูกปลากระแลดปบเอาใช่เอาว่า ย่านนกปบนกพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้อันทักทายสบายดี FC บ่ได้สบายดีนะกล้องช้ำจักไปทางไหนผู้ปบไปเลย ผู้ไป น้ำมัน ผู้ย่างไปแล้วพูนพี่น้องเบิ่งสิดึงมาให้เบิ่งปุ๊บ ผู้พี่น้องไปแล้วเมื่อแล้วผู้ เมื่อนำแม่ไล่เลย บ่ได้สบายดีกล้องช้ำย่านนกปบนก ไปเลย เฮ้ยเนาะจักจะว่าจังไดบัดนี้พี่น้องเอ้ย ว่าสิให้เพิ่นสบายดีกล้องแน่ว่าซั่น พบไปแล้วจักสิว่าจังได มาหาเด้อไก่ บ่สบายดีจำจักบาท มีแต่ผู้นี้มาต้อนรับ ผู้นี้นะมาต้อนรับอยู่ผู้นี้นะ เจ้าเห็นยังกับลูกป่าเมื่อกี้ลูกป่าจึงบ่ได้สบายดีกล้องนี่ฮะ เจ้าฮู้บ่นี่ฮะ เจ้ามีส่วนเฮ็ดให้น้องลูกปลาบ่สบายดีก้องข่อยได้นี่ฮะ บัดเจ้าเป็นหยังคือถือกับข่อยแท้ ข่อยมาเลยอะเจ้าอยู่เพื่อนประตูผู้ข่อยมาจอดรถปุ๊บ ก็มาตามหลังปั๊บโลด น้องเตี้ยอยู่เฮือนอยู่บ่ น้องเตี้ยไปไส อยู่เฮือนนำกัน เฮ้ยเนาะ บ่ได้บ่ได้เจ้านี่ เจ้าเป็นหยังคืออยากซับอยากต่อลูกปลาแท้ มีแต่ข่อยสิใส่ตุ้มไว้แล้วมือหน้าจะเอาตุ้มมาใส่เจ้าไว้ก่อนคันยังดื้อแบบนี้ คันสั้นจะดื้อเด้อ บอกเลขอันบ่าวกำไพแน่ไว้ บ่าวกำไพเบิดเงินใช้น้ำมันเนี่ยนี่บอกไว้ไว้ เลขหยัง เลขหยังสิออกนะ ฮะ เลขกบ จักบ่จักว่าแจ้งมึงอยู่ ว่าแจ้งอยู่เลขหยัง เลขหยังน่ะ 721 แม่นแท้บ่721คำบ่แม่นนี่ คำบ่แม่นข่อยจับเจ้าปิ้งได้ ห่วย เจ้านี่ คักแน่แม่คักแน่แม่ 672 672แท้บ่ คักแน่คักแน่แม่ข่อยสิซื้อแท้ได้เมื่อนี่ได้ แปลเอาเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นบอกเลขนี่ฮะ เลขหยัง เลขหยังนะ เลขหยัง เลขหยังสิออกนะ762บ่แปลเอาพี่น้อง แปลเอาเด้อไผอยากซื้อเลขไผอยากรวยทางรัฐแปลเอาพี่น้องนี่762พี่น้องเอ้ย762ซื้อเอารถ ก็ได้ โอ้ยลมนำทางพ่อใหญ่เพิ่นเนาะมื้อนี้ก็ เพิ่นยังจับเหลี่ยมเสาพี่น้องเอ้ยจับเหลี่ยมเสาเพิ่นครัวเนาะเพิ่นสิสาบเหลี่ยม เพิ่นสิแต่งเสาอะไรเสาเพิ่นครัวแล้วแล้วก็ตอนบ่ายว่าสิทาสีว่าซั่นเนาะ เพิ่นก็รอทางผู้คุมงานเนาะ แต่ว่าเพิ่นว่าได้เบิ่งแล้วเมื่อวานนี้ยังบ่เข้าใจเรื่องผสมสีหั้นนะพี่น้องเอ้ย เรื่องที่ว่าสีทนได้ใช้ทนดี ก็คือว่าสีถังน้อยเนาะ มันก็มีคู่มือแนะนำอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบ่าวคำไพก็ได้อ่านเบิ่งอยู่เนาะ แต่ว่าก็ยังบ่ได้บอกทางพ่อใหญ่เพิ่น รอให้บ่าวสุกมาก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เพื่อว่าเพิ่นสิแนะนำได้ดีกว่านะเนาะ เดี๋ยวเพิ่นสิว่าก้าวก่ายงานเพิ่นอีกพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย โอเคพี่น้องเนาะ ท้ายสุดสุดท้ายนี่ก็ทางบ่าวคำไพก็บ่มีหยังพี่น้องเอ้ย มีแต่ขอขอบอกขอบใจเนาะ ขอบุญขอบคุณเนาะ นำพ่อแม่พี่น้องนำ FC ที่ฮับเบิ่งฮับชมฮับฟังอยู่ตอนนี้เนาะ ก็ขอให้ทุกท่านจงอยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีเนาะ ปรารถนาสิ่งใดเนาะ ขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังใจปรารถนาเนาะ ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวคำไพสิขอตัวกลับก่อนเด้อ ว่าซั่นเนาะ ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป สบายดี